หมอลำ เรียกประเพณีนั่นนี่ ถ้าจะปั้นกับเสียสิดอกพี่น้อง เฮ็ดข้าว มันอยากได้เงินเขาเลยเฮ็ดข้าวแบบปั้นกับเสีย โปรโมทล่วงหน้าครับชาวบ้านรู้นะครับผมเข้ามาย่ำไหนเต็มย่ำมันพี่น้อง <laughs> ขายบัตรอยู่ครับพี่น้องว่าซื้อบัตรจองตั๋วซอยกันเด้อหน้างานก็รีบๆมาในกลุ่มปิดก็รีบๆเด้อครับผมเดี๋ยวเล่นกว้างไปดีมาเอาขึ้นซ่าเดี๋ยวได้ปะไรเด้ โอ้ น้องสกุยบ่ ผู้ใดเล่น
อันเปิดเฟซให้น้องเนี่ยคือสีนะ
ชิผู้ให้ใครพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ผู้ให้ใครเนี่ยได้แอดมินล่ะ ศิลปินผู้ให้เมื่อใครเนี่ยได้แอดมิน
มีแต่คนไล่สด
นี่ดูได้2 วันนะครับ แมนพี่น้องบอสตอบเองนี่ใส่ผู้บริหารลงเห็นงานเอง ฮอดคิวไป
ขายยาดมมือเก่า
2,500ไปโอ้ยนี่แหละคนบ่ดังมาขายใครเข้าบ้านนี่พอต่ำกว่า 3-4 พันก็บอกเลย โอ้ยเสียง ดับแนวเหมือน บ่เมื่อยดิกูถามเนี่ย ดูได้2 วันนะครับ เมื่อตื่นเต้นแห้งพี่น้องเอ้ยงานอยู่เขา เช้ารถขึ้นไป ผมบ่รู้เด้อครับผมขยะคือหลายเนี่ย เดี๋ยวสิบอกกันพี่น้องเก็บใส่กัน ประกาศ คนเยอะนะครับวันนี้เพราะว่าปกติแม่2 ชั่วโมงคนล้นตลอดพี่น้อง ก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับผม มาเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ผู้เน็ก ใส่ ผู้เน็กอยู่บนเวทีครับเซ็กเศร้าอยู่ รีบรีบ รีบรีบซื้อบัตรจองตั๋วนะครับไปไกลนะพี่ มันดังแห้งพี่น้องเสียงมันนี่แตก โอ้ยเท่าไรดอกขาย บัตรตัวไอ้ผัวนั่นเป็นยัง อากาศตอนนี้ครับกำลัง เนียนไผมาบ่มีคน ปาดผู้สาวหลายแห้ง นี่ละผู้สาวงามๆ แมนครับกำลังต่อคิวไปน้อง ผมง่ายมองก่อน กำลังครับผม <laughs> มีแต่ซุ่มเดียวกันเหรียญน้ำกัน เอาโลดเนี่ยมันถือ
สวัสดีครับ 1 2 3 เฮเฮทดสอบ1ทดสอบ1
มีแต่ซุ่มเดียวกันเหรียญกัน
2 3 4 5
ฝ่าๆมาเด้อค่ะพี่น้อง
4 4
คนเยอะช่วง4-5 ทุ่มเนียนครับผมพี่น้อง
4 สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน1 2 3 4เฮ้เฮ้เฮ้2 2เฮ้1 2 3 2 2 2 2สวัสดีครับ
กำลังไม่เรื่อยๆครับผมเริ่มเยอะแล้วนะครับหน้างาน
1 2 3 4 5 6 7 8 ทดสอบเช็คเช็คเช็ค
นั่นเองย่างเขานั่งในอยู่แล้วครับผม มา อันนี้แอดมินช่องไหนนี่ครับผม ใช่รถ คนกำลังหลาย
ไม่พอก็ต้องบอกก็ออกมาเดียวไม่ใช่ว่า
แค่ไหนง่ายไหม มันเงา กำลังไหลพี่น้องกำลังไหลไฟว่าบ่มีคน ให้เบิ่งเสกเศร้าดีกว่า
มีสาวปันใดดอกเด้อ หากลอยแฟนมาเอากันมาเป็นข้อเสนอ หากบอกมาเมื่อละเธอผู้สาวแฟนเธอคือจังที่เอ่ย เป็นแฟนเธอแล้วเธอสิเป็นแฟนใคร อยากบ่ได้ลำบาก เอาหัวแถวน้องไปไว้ไฟ กันมาหัว ย้อนน้องเป็นสาเหตุหัวใจ ของบาแห่งพันดา ที่ต้องกลายเป็นตัวปัญหา มันบ่ดีดอกของพ่อด้วยความห่วงใย ของบ่มีหลายทำให้กับผัวกับลูกเลยแล้ว ผู้ตัวอยู่น้องก็ต้องทักมามันบ่แม่ บ่โสดก็สิ่งแล้วมาอยู่ต่อแถวน้องก็บ่
กำลังเสกเศร้า
เอา มันเมื่อยบ่โสดผมบ่อนุญาตให้คุย กับแม่ว่ายังบ่ดี จนต้องแฟนผู้ใด
มาจุ๊บหน่อยยังไม่ได้จุ๊บเลยวันนี้
คนสาแค่หนาว ยังคนเสียใจ บทเรียนจากลมลาใจได้เสียงทางมาแล้ว
กูหัว กูหัวทาแล้ว อย่าตลกอย่าแต่เรื่อง40,000ผมว่ากล้ายืมนะ ไม่ตัวละแสน กำลังเช็คเศร้าครับพี่น้อง ช่วงแรกๆครับพี่น้องมันก็ยังมีปัญหาเนี่ยแหละครับ ตอนนี้ก็กำลังแก้ปัญหาหลายอย่างครับพี่น้องเพราะเปิดวงใหม่ ทุกวงทุกอย่างมีปัญหาหมดครับผมมันต้องใช้เวลาแก้ไข แต่เปิดวง มือสองมือละกับเปะมันบ่ได้อีหลีพี่น้อง เราตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่แก้นะกำลังแก้ไขปัญหา
บ่โสดก็เบิดสิ้นแล้วมายืนต่อแถวน้องก็บ่เอา คันเมื่อยบ่โสด
ยังรับสมัครอยู่นะครับผมรับสมัครทีมสากทีมคอนวอยเด้อ มาอยู่นำกัน หันตังเร็ว
ต้องแฟนผู้ใด ที่ ฟังคนซาเสียหน้าบ่พอยังต้องเสียใจ
มาเห็นงานนำกันนี่พี่น้อง
บทเรียนอย่าสงลายใจเป็นเจียนตายมาแล้วเลยเจ้า
ที่ไปอัน พิมพ์ตีนั่นตีนี้อันบ่ได้เงิน
บทเรียนที่อยู่ในใจ
คอมเมนต์ไปซื้อบ่ได้เงินเนี่ยต้องมาเห็นงาน
ไม่เคยเสียตาย มาแล้วเลยจ้า
พิมพ์ไปภาษาพี่น้อง ไปไปไปแล้วก็ไป อย่ามายืนเฝ้าเด้ ไปนั่งลีลี่นะไป เพิ่นเห็นยังแต่งหน้าเพิ่นเนี่ยเพิ่นเห็นความผู้ให้พากันไปนั่งลี บางทีเห็นบ่เปิดไฟกับบ่ยิ่งเขียวกูกับบ่เห็นน่ะ โอ้ย
ทดสอบทดสอบ
อันนี้ตัดเข้ากลุ่มไหมครับไม่มีกลุ่มเปิด เพลงยินจังบ่ เพลงชินจัง นั่น
มองมองมองสายตาและจ้องแล้วก็มองประสานเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อคำหวานเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันและไม่นานเท่าไรจ้ะเห็นกันและไม่นานเท่าไรเจอสอนรักบังทรงในหัวใจดวงนี้ดูสิเต้นดังตึกตักตึกตักตึกตักมันทำพี่ชายก็ไหวก็วนเหมือนคนทุรนทุราย มองมองมองสายตาและจ้องแล้วก็มองประสานเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อคำหวานเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันและไม่นานเท่าไรจ้ะเห็นกันและไม่นานเท่าไรเจอซ่อนรักมาส่งในหัวใจดวงนี้ดูสิเต้นดังตึกตักตึกตักตึกตักมันทำพี่ชายเขาไอ้เขาวนเหมือนคนทุรนทุรายไม่จะเศร้าก็จงเจ้าเด้อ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 ในเด้อเด้อเด้อในเด้อ ขอนั้นเด้อจะไหลลงมาทำให้เดือดร้อนที่ตึกตองวัดกินตึกตองสองคนเอากันต่างเป็นวัยรุ่นคุณของเก่าเอาคนคิดดีสมัยยุคนี้วัยรุ่นวุ่นวาย เป็นน้องสาวให้น้องเจ้าให้เราให้เราลงปากกันเลยเยอะเก่งเก่งเมื่อน้ำเพียงอยู่เพื่อนไม่บอนสามารถนอนเว้นบุรีหาน้องนาดีเก่งเลยเสียก่อนความของเจ้าทำไมมันต้องเกิดไปเดินอยู่แน่นอนเชื่อมาทุกแก่แต่ก่อนรักกับแม่มองไม่นอนเกิดใจไม่ได้นอนเป็นตกตะกอนไม่ได้นอนเป็นตกตะกอนแล้วตอนนั้นอายุนอนสอนเมืองเอาแต่ไม่ต้องไปสู่ความรู้บทนะไม่ว่าเป็นตกที่ชายถูกเอาต้องแต่ตอนนี้สดใสอองตองต้องแต่ตอนนี้สดใสอองตองสิ่งที่น้องที่ของฉันเรื่องผีและวันนี้ผู้ใดสดใสหายยอลงตกกูไปจะได้มาน้องกูกูกันนะตาได้น้องที่ลุงสุกองที่ท้องที่สายน้องเองที่มาสุขเอาแต่สนุกมาในอกหัวใจยืดเตือนให้กินคนทำยืดเตือนให้กินคน จึงสมบัติหามรวดเร็วกันไป หากกระสายหาพ่อแม่เอาเมียเสียอกเสียใจ อาอายแล้วอายนะคนเขาเห็นเธอจะเอาไปไหนพี่เองก็ได้เต็มใจพี่เองก็ได้เต็มใจน้องมองข้ามไปเรื่องประเพณีเป็นแนวนี้เป็นคนสติคนไม่พิชาคงก็ให้เขาการยินนาอิจฉาแย่งละเอียงเอียงปันไปก็ได้ห่วงห่วงเอียงปันไปก็ได้ห่วงห่วงการสำรองอยากเพียงของปีปีน้อยบ้างสีได้ทำสีเดินตัวแม่ ห้ามส่องไฟมาให้เด้อมองนี้นะ ห้ามย่างกายนะคะมองนี้ ห้าม
กำลังเศร้าครับผมพี่น้อง
ขอบคุณครับ
เร็วรับหน้าที่แทนครูชินจังนะครับ
เยี่ยมนฤมลค่ะ
สวัสดีพี่เวียงนะ เช็ค เช็คเช็ค one two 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 ทดสอบทดสอบเช็ค one two two two
รีบๆนะครับผมพี่น้อง
two ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนึ่งสองสามสี่เช็ค
ตอนนี้กับปูสาดไร้แล้วครับผม
เช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็ค
ปูสาดมาเยอะแล้วนะ
one two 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 ทดสอบทดสอบเช็ค one two two two
ข้างหลังก็เตรียมพร้อมนะ
two สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทดสอบหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
ใกล้แล้วเด้3 ทุ่มแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนึ่งสองสามสี่เช็คทดสอบ
ใกล้เล่นแล้วนะครับผม ใส่หัวใส่หยังหมดแล้วตอน
เช็คเช็ค one two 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 ทดสอบ
นี้ บรรยากาศหลังเวที หญ้ามันสูงพี่น้องหลังเวที นี่ยัง
อยู่ต้องตาแอนโยแปลไป ต้องตาแอนโยแปลไปลงมาสีให้เดินพัดไปตอนอยู่ตอนอยู่ตอนอยู่ ว่านั่นเดินว่านั่นเดินชอบผู้เพลงสีเสียวเพสีใสน้ำมันก็มีสายน้อยสายเดินชอบผู้เพลงเป็นแม่ เป็นแม่เป็นแม่สลับพี่สายเอ้ยกันแม่แสนจะไม่ทวีแสนจะไม่ทวีคนเห็นเหวจะมีราศีสลับ
เพียงแขน
น้องใจเอ่ยใจเอ่ยเป็นแม่ของพี่ แม่ก็ยังไม่มี
เจ็บคอ
พี่ของจำจะพัดทองไปเอ่ยสองเราตั้งถึงเห็นกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ยอยู่ไม่นิ่งยังเล็กอยู่เลยพอเสร็จเลยเขาคงเลยไปสอง อยู่ต้องตะละแกนโยเป็นไป ต้องตะละแกนโยเป็นไปนักกระโดดผู้นี้มอมีไผสอนไผสอนไผสอน ว่า นั่นเดินว่านั่นเดินอย่างยังอยู่สอนมอนสอนมอนมากี่สอนมอน สนมอนของอันจักวางจักวางจักวางสารคิดบางเอจะโอตัวดังดังสันน้องนี่เป็นพ่อแม่สันน้องนี่เป็นพ่อแม่เฮ็ดแต่นาน้องเน่พอสีแพ้เอ้ยใส่
ตั้งแต่เปิดวงมายังไม่หยุดซื้อสักทีปีนึง รอดู ขอบพระคุณครับ อยู่ข้างโรงพักเลยนะครับผมงานวันนี้ ข้างโรงพักน้ำโสมเลยนะครับผม ก็เยอะอยู่นะครับตอนนี้
ต้องตะแอนโยเป็นไฟ ต้องตะแอนโยเป็นฝันนั่งกันนั่งคุยกันบ่มีไผสอนไผสอนไผสอน
ข้างหลังครับพี่ครับผม
บาง นั่นยังว่านั่นยังยังอยู่สวนมอนสวนมอนมาที่สวนมอนสวนมอนของอันจากว่าจากว่าจากว่าสลักที่มันเคยจับตัวดังดังสันน้องนี่เป็นพ่อแม่สันน้องนี่เป็นพ่อแม่เห็นแต่หน้าน้องเน่พอสีแพ้เอ้ยใส่
รีบๆซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดนะครับผมใกล้จะทำการแสดงอะเด้อ ชากบอกเขาหรอบอก
ไม่เริ่ม เพราะว่าเริ่ม3 ทุ่มครึ่งเริ่มแสดง
ไปยกขึ้นอีกก็ได้ยกข้างซ้ายขึ้นอีก
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับผมกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับสุขุสุคนผู้ที่อยู่หน้างานนะครับผู้ที่อยู่ด้านหน้าเวทีและผู้ที่อยู่รอบนอกนะครับบริเวณพื้นที่นี้นะครับผมเสียงนี้คือเสียงจากลูกหลานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับวันนี้ได้มาเปิดมาทำการแสดงนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีเฮาได้มวนซืนโฮเซลกันครับ
มือมีกนะครับ บ่กล้าสัมผัสผู้สาวอย่างไงพี่น้องคืน
สำหรับพนักงานในค่ำคืนนี้ครับ120 บาท 140 บาทนะครับผมพี่น้องนะครับ140 บาทต่อหนึ่งท่านนะครับผู้ใดที่นะครับอยู่รอบนอกฝากเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับตอนนี้